สี่ข้อที่ต้องเช็คให้ชัวร์นะคะว่ารักแท้หรือแกล้งรัก ข้อหนึ่งเช็คจากความใส่ใจ ข้อนี้นะคะคุณต้องเช็คดูการกระทำของเขาด้วยนะคะว่าการกระทำของเขาที่มีให้กับคุณเนี่ยยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ความเอาใจใส่ ความใส่ใจที่เขามีให้กับคุณเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกตอนนี้ยังมีแนวโน้มที่เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ถ้าตอนนี้มีแนวโน้มที่เหมือนเดิมเขาทำกับคุณเสมอต้นเสมอปลายเขาเคยทำแบบไหนเขาก็ทำแบบนั้นเขาเคยใส่ใจคุณดูแลคุณดียังไงเขาก็ทำแบบนั้น นั่นหมายความว่านะคะ แฟนที่คุณคบอยู่ตอนนี้เขามอบรักแท้กับคุณ แต่ถ้าเขาแกล้งรักคุณนะคะ การกระทำของเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปอย่างเช่น แต่ก่อนเนี่ยเขาเคยแบบว่าสนใจคุณว่าคุณจะกลับบ้านมาดึกไหมไปกับใครที่ไหนมาบ้างนะคะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปเขาไม่ถามเขาไม่ได้สนใจเลยว่าคุณจะไปที่ไหนกับใครนะคะ นั่นหมายความว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว แล้วมันไม่ใช่ความรักที่แท้จริง มันเป็นความรักที่หลอกๆนะคะ ข้อสอง เช็คจากความรู้สึก ข้อนี้นะคะ คุณต้องเช็คจากความรู้สึกของคุณด้วย ว่าตอนนี้คุณเนี่ยรู้สึกกับแฟนคุณแบบไหน การที่คุณอยู่กับแฟนคุณเนี่ยเป็นความรู้สึกที่มีความสุขไหม เป็นความสุขที่เป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันบ้างหรือเปล่า เพราะว่าความรักแท้นะคะ เวลาที่คนสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยจะรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ ไม่อยากแยกจากกันเลยนะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะแบบว่าห่างกันหรือว่าแยกจากกันเลยนะคะ ข้อนี้ต้องเช็คจากความรู้สึกของสองคนนะคะ แต่ถ้าแฟนคุณเนี่ยเขาแกล้งรักคุณ ความรู้สึกของเขานะคะ จะเปลี่ยนไป เขาจะแบบว่าไม่ค่อยอยากอยู่กับคุณ ไม่อยากใช้เวลาร่วมกับคุณนะคะ นั่นหมายความว่าเขาแกล้งรักคุณไม่ใช่ความรักแท้นะคะ ข้อสาม เช็คจากการเปิดเผย ข้อนี้คุณต้องเช็คว่าแฟนที่คุณคบอยู่ตอนเนี้ยเขาเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของเขาให้คุณได้รู้ไหม ข้อมูลส่วนตัวของเขาเนี่ยให้คุณได้รับรู้หรือเปล่านะคะ อย่างเช่นเขากล้าเปิดเผยคุณกับเพื่อนของเขา เขากล้าเปิดเผยคุณกับครอบครัวของเขานะคะ เวลาที่เขาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาไม่เคยปิดบังคุณเลย เขาบอกให้คุณรู้หมดทุกอย่างว่าเขาไปทำธุระที่ไหนกับใครเมื่อไหร่อย่างไรถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าแฟนคุณเนี่ยเขารักแท้ให้กับคุณนะคะ แต่ถ้าเขาแกล้งรักคุณนะคะ เวลาที่เขาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะแบบว่าไม่เปิดเผยให้คุณได้รับรู้นะคะ โกหกคุณซ่อนเร้นคุณปิดบังสิ่งต่างๆที่เป็นความลับเนี่ยที่เขาไม่อยากจะบอกคุณเนี่ยให้คุณรับรู้หรือว่าไม่พาคุณเนี่ยไปเจอเพื่อนของเขาหรือว่าครอบครัวเขา นั่นมันหมายความว่าผู้ชายคนนี้เขาแกล้งรักคุณนะคะ ข้อสี่เช็คจากภาษากาย ภาษากายเนี่ยจะเป็นวิธีการหนึ่งนะคะที่จะสามารถบอกให้คุณได้รับรู้ว่าแฟนคุณเนี่ยเขารักแท้กับคุณหรือเปล่า หรือว่าเขาแกล้งรักคุณ อย่างเช่น เวลาที่เขาโอบกอดคุณสัมผัสคุณนะคะ เขาโอบกอดด้วยความรู้สึกที่นุ่มนวลอย่างจริงใจหรือเปล่า หรือว่าเวลาที่เขาจูบคุณเนี่ยเป็นการจูบที่แบบว่าสัมผัสลึกซึ้งอ่อนโยนนุ่มนวลไหม คุณสามารถรู้ได้เลยนะคะ ถ้าเขาจูบคุณด้วยความนุ่มนวลแล้วก็แบบว่ามีความสุขที่ได้กอดจูบคุณ นั่นมันหมายความว่าเขาเป็นผู้ชายที่รักคุณจริงๆ แต่ถ้าเขา แสดงความภาษากายอย่างเช่นเขาไม่อยากจะจับคุณเลยเขาไม่อยากจะกอดจูบคุณเลยแม้กระทั่งคุณอยากไปกอดเขาเขาก็สะบัดออกอะไรแบบนี้คุณไปกอดไปหอมเขาก็รู้สึกว่าอุ้ยเขาหงุดหงิดจังเลยนั่นมันหมายความว่าผู้ชายคนนี้นะคะเขาไม่ได้รักคุณจริงๆเขาแกล้งรักคุณเพียงเพราะว่าอะไรบางอย่างเท่านั้นเองและนี่ก็คือวิธีการเช็คให้ชัวร์นะคะว่าคนที่คุณคบอยู่เนี่ย เขาแกล้งรักคุณหรือว่ามอบรักแท้กับคุณนะคะลองเช็คดูนะคะว่ามีตรงตามข้อที่ครูนุชกล่าวมาหรือเปล่านะคะ